ความแตกต่างระหว่างซ้ายกับขวา
ครับผม
แล้วกันไม่รู้สิผมคิดว่ามันเป็นผลดีกับประชาธิปไตยเองด้วยแล้วกันว่า เราควรจะ ฟื้นฟูแนวคิดของฝ่ายซ้ายเพราะว่าในปัจจุบันนั้นในโลกที่เป็นประชาธิปไตยก็ตามเนี่ย เวลาบอกว่ามันมีข้อถกเถียง มีความขัดแย้งกันทางอุดมการณ์แต่มันก็อยู่ในมักจะอยู่ในวงแคบๆใช่ไหม
ครับผม
มันจะอยู่ในโซนฝั่งขวาอันนี้ใช่ไหม มันมักจะ ต่อต้านและปฏิเสธโซนฝั่งซ้ายแต่นี่แหละซ้ายกับขวาต่างยังไงก็แบ่งเป็น x y แล้วกันสี่มุมแล้วกันนะฮะ collectivism อิงกลุ่มใช่ไหม
อืม
ชุมชนใหญ่กว่าอีกอันคือปัจเจกใช่ไหมความเป็นปัจเจกนิยมอีกอันนึงคือเน้นความเป็นเน้นเป็นสมาชิกของกลุ่มที่ใหญ่กว่าตัวเราใช่ไหม
ครับ
deference ก็คือเชื่อฟัง ทุกคนทำตามหน้าที่เชื่อฟัง
อืม
irreverence ก็ออกไปในทางแน่นอน ไม่ศรัทธาอะไรง่ายๆใช่ไหม วิพากษ์
อืม
ขบฏหน่อยๆอะไรก็ว่าไป
ครับ
แล้วก็เลยผมก็แบ่งเป็นสองจริงๆอย่างที่บอกเอามาจาก Warren Terborn จาก Marxism and Post-Marxism แล้วกันฮะบวกกับ Thomas นะครับ Todd McGowan แล้วกัน
ความมาก่อน
แต่หลักๆก็คือ ผมแบ่งเป็นโซนซ้ายกับโซนขวาผมอยากให้เน้นว่าความคิดของฝ่ายซ้ายอิงกับความเป็นสากลเสมอ
อืม
ส่วนความคิดของฝ่ายขวาอิงกับความเฉพาะใช่ไหม
ครับ
พูดง่ายๆว่าเวลาเราพูดถึงเช่นเน้นกลุ่ม แต่มันไม่เหมือนกันนะถ้าคุณเน้นกลุ่มที่เป็นสากล กับเน้นกลุ่มที่เฉพาะ
อืม
ใช่ไหมเน้นกลุ่มที่เฉพาะอย่างเช่น ศตวรรษที่20นาซีใช่ไหมกลุ่มเราอารยันเป็นต้นใช่ไหม
ครับ ชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์
เชื้อชาติ
เชื้อชาติฝ่ายขวาจัดอะไรก็ตามชาตินิยมของเราใช่ไหมที่
ชาตินิยม
จริงๆเราก็ไปลอกเข้ามาแหละ แต่งั้นนี่คือเรานี่คือสถาบันของเรานี่คือชาตินิยมของเรา
ครับ
เป็นต้นนะใช่ไหม หรืออีกคำนึงก็คงจะเป็นแบบ identity politics
ครับ
ใช่ไหมก็คือ
กลุ่มอัตลักษณ์
กลุ่มการเมืองในเชิงอัตลักษณ์ทั้งหลาย ที่ความน่าสนใจเลยประวัติศาสตร์ที่เดียวคือความน่าสนใจคือมันเป็นศัพท์ของฝ่ายซ้ายมาแต่แรกนะ
อืม
ใช่ไหม เป็น ผู้ที่บัญญัติคือชื่อว่า Combahee River Collective แล้วกันเป็นกลุ่มสตรีนิยมผิวดำเลสเบี้ยนมาร์กซิส
อืมอืม
ในอเมริกาในยุค 60 ลงนี่แหละแต่ประเด็นของพวกเธอก็คือ
ครับ
แน่นอนนี่คืออยู่ใน 60 อยู่ในบทของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงมากมายเธอก็เป็นมาร์กซิสต่อต้านเธอคือพวกเธอไม่ได้มองว่า การต่อต้านทุนนิยมมันขัดแย้งกับอัตลักษณ์ของเธอ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าถ้าเธอกลุ่มนี้พยายามบอกว่าเพียงแต่ว่าถ้าต้องการปฏิวัติสังคมแน่นอนที่หมายความว่าต่อต้านทุนนิยม จักรวรรดินิยมอะไรก็ตามเนี่ยนี่คือในอเมริกาเนี่ยก็ต้องให้ความสนใจกับ อัตลักษณ์เฉพาะบางอย่างด้วย
อืมอืม
แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงสังคมขนาดใหญ่ใช่ไหม
อืม
ซึ่ง ปัจจุบันมันกลายเป็น เรื่องกลายเป็นแทบจะ คือ identity politics ยุคแรกของฝ่ายซ้ายมันพยายามให้เราเห็นว่าเราอยู่ภายใต้ ระบบที่กดขี่เราเหมือนกัน ระบบการเหยียด ชาติพันธุ์การเหยียดเพศทุนนิยมชนชั้นอะไรก็ตามแล้วเราดังนั้นเราต้องมาต่อสู้ร่วมกันแต่ identity politics ในปัจจุบันมันเหมือนกับ กลายเป็นแบบ standpoint epistemology บางอย่างก็คือเรา เธอไม่เราเป็นกลุ่มพิเศษ เพราะว่าเราเป็น ABCD ส่วนเธอเป็น DECF ดังนั้นเราจะไม่สามารถเข้ากันได้เพียงแต่เราต้องเคารพกันอารมณ์นั้นนะใช่ไหมก็คือ อันหนึ่งคือ intersect identity มัน intersect ดังนั้นเราจะเห็นปัญหาใหญ่ แต่ปัจจุบันมัน intersect แล้วเราก็ซอยย่อยลงเรื่อยๆใช่ไหม ฉันมาจากเขตนี้คือแบบถ้าเลวร้ายสุดอ่ะฉันมือซ้ายฉันอยู่เขตนี้ฉันชอบเลี้ยงหมาพันธุ์นี้และดูกีฬาอันนี้ส่วนเธอมือขวาอยู่อีกเขตหนึ่ง ชอบเลี้ยงหมาอีกพันธุ์แล้วดูกีฬาอีกแบบเราไม่สามารถเข้าใจกันได้
ครับ
ใช่ไหมเรามี identity ที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ดังนั้น มีฐานความรู้และประสบการณ์ที่แตกต่างกันจนไม่สามารถที่จะอาจจะเข้าใจกันได้เลยด้วยซ้ำมั้งเพียงแต่อาจจะเห็นแอบเห็นใจกันแล้วไงก็ตามก็จะเน้นถึงความแตกต่างเน้นถึงความหลากหลาย ว่าพหุต่างๆใช่ไหมแต่โจทย์ก็คือถ้า ในขวาล่างเนี่ยก็คือทุนนิยมเองเพราะทุนนิยมเน้นความเป็นปัจเจกอย่างที่บอกใช่ไหมทุนนิยมเน้นความเป็นปัจเจก
ครับ
ว่า ที่แยกออกจากกันที่แข่งขันกันที่ไม่พึ่งพิงกัน ที่มองเรื่องผลประโยชน์เป็นหลัก
ครับ
ใช่ไหมว่า แล้วก็แน่นอนเสรีนิยมใหม่อย่างเมื่อกี้ก็ไปได้ดีกับสิ่งที่พูดเรื่อง parasite เรื่องอะไรไปว่า
ครับครับ
ทุกอย่างเป็นปัญหาของตัวข้าเองเท่านั้น ว่าไม่มีปัญหาอื่นใดไม่มีปัญหาสังคมอะไรก็ตามแม้กระทั่งแทตเชอร์ก็เลยบอกว่า there's no such thing as society
อืม
ใช่ไหม ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสังคม เองอย่ามาพึ่งสังคมไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสังคมมีแต่
อืม
individual ปัจเจก และอย่างมากก็ครอบครัว
อืม
ดังนั้นเลยแต่ที่ฝ่ายขวาฝ่ายหนึ่งหรือแม้แต่พวกเสรีนิยมใหม่ก็ เชิดชูสถาบันครอบครัว
อืม
ก็จะได้ไม่ต้องพูดง่ายๆว่าถอนหรือถอน รัฐสวัสดิการ อย่างมากเองก็พึ่งตัวเองและครอบครัวเองเท่านั้นแหละอย่าไปพึ่งอะไรมากกว่านั้น แต่คำว่าหลากหลายแตกต่างเป็นต้นเนี่ยมันก็ไปได้ดีกับ กับความเป็นกลุ่มใช่ไหม แล้วก็ไปได้ดีกับทุนใช่ไหมเป็นต้นแล้วกัน โจทย์นิดเดียวก็คือผมคิดว่าทุนนั้นจำเป็นต้องมี identity politics
อืม
ทุนนิยมจำเป็นจะต้องมี identity politics เพราะว่า ในความเป็นปัจเจกของเราเนี่ยมันก็เป็นแค่ผู้บริโภค
อืมครับ
ในด้านหนึ่งมันก็แห้งแล้งใช่ไหม
อืมอืม
เราก็ซื้อของใหม่แล้วไง
อืม
บางทีเราก็อยากเป็น มันมีอะไรที่เต็มกว่านั้นก็คือการได้เป็นสมาชิกข
อืม
อง
ของกลุ่มบางอย่าง
กลุ่มบางอย่างทางศาสนา
อ่า
ทางเชื้อชาติทางอะไรก็ตามใช่ไหมงั้นทุนจำเป็นจะต้องมี
อ่า
identity politics เพราะว่าอัตวิสัยของทุนเนี่ย
ครับ
มันแห้งแล้งอ่ะ
ครับ
มัน คือความน่าสนใจคือทุนดูเหมือนยกย่องอัตลักษณ์ใช่ไหมเป็นตัวของตัวเองหาตัวเองให้เจอ
อืม
แต่อัตลักษณ์ภายใต้ทุนไม่มีความหมายเลย
อืม
เพราะมันถูกทดแทนได้มันไม่มีอะไรที่มีคุณค่า
ครับ
คือ หรือแบบเพราะสุดท้ายคุณเป็นคนผู้บริโภคหนึ่งคนหรือคนงานหนึ่งคน ที่สามารถหาคนอื่นมาทดแทนได้เป็นต้นแล้วกัน แล้วมันก็เหมือนกับมันไม่ค่อยอิ่มอ่ะใช่ไหมมันไม่ค่อยเต็มมันก็เลยต้อง พึ่งอะไรที่ใหญ่กว่า มันโอ้โหมันต่างกันเยอะเลยนะถ้าแบบ ได้กินอะไรอร่อยอร่อยกับ ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนออกมา
ครับ
ประท้วงหรือรู้สึกว่าเราเป็นสมาชิกของกลุ่มที่ใหญ่กว่านั้นเนี่ยไออย่างหลังเนี่ย คืองั้นโจทย์คือทุนต้องอาศัย identity politics ส่วนข้ามมาฝั่งซ้ายเนี่ยอย่างที่บอกซ้ายเป็นที่มักจะลืมเสมอ ว่าซ้ายปัจจุบันพวกชอบเนี่ยจะอยู่โซนเนี่ย difference คือเป็น liberal ใช่ไหมแตกต่างหลากหลายเราต้องเคารพความแตกต่าง พูดง่ายๆว่า ปัญหาไทยๆที่มักจะชอบได้ยินอันหนึ่งแบบในช่วงม็อบนั่นแหละต้อง
ครับ
อยากให้อีกฝ่ายเคารพความคิดที่แตกต่าง
อืมอืม
คุณต้องการแค่นั้นเอง <laughs> ซึ่งหมายความว่าถ้าเขาเคารพความคิดที่แตกต่างคุณก็ต้องเคารพของเขาด้วย
อ่า
แล้วก็อยู่ในโลกของเฉพาะกับเฉพาะใช่ไหม
ครับ
ความคิดที่แตกต่างของคุณ
อืม
เรื่องเฉพาะของคุณความคิดที่แตกต่างของเราเรื่องเฉพาะของเราไม่มีอะไรไม่ดีกว่ากัน
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะนี่คือโลกของความหลากหลายไม่มีอะไรไม่ดีกว่ากันแต่โจทย์คือเราสามารถยึดหาดอันนี้ได้
อืม
ยึดหาดของความเป็นสากลได้นะใช่ไหมว่า
ครับ
อย่างที่บอกเสรีภาพความเสมอภาคความภาพ โจทย์ของความเป็นสากลก็คนก็มักแน่นอนอันนี้เอามาจากทอดแมกกาเวนแล้วกัน เล่มที่น่าสนใจแน่นอน ชื่อ Universality and Identity Politics นะกัน Universality and Identity Politics
ครับ ที่อาจารย์เคยโพสต์ใน Facebook
ใช่ใช่ แมกกาเวนจะบอกว่า คือที่แน่นอนมันมีความกลัวที่ว่าสร้างกลุ่มจะเป็นสากลได้ไงวะใช่ไหมคุณสร้างกลุ่มทีไรเนี่ยมันหมายความว่า มันต้องมีคนที่มันต้องมีความเป็นอื่นอ่ะมันต้องมีคนที่ไม่เป็นสมาชิกกลุ่มมันถึงจะมีกลุ่มเกิดขึ้นได้
ค่ะ
แต่แมคกาเวนพยายาม จะไปพ้นไอ้ข้อโต้แย้งง่ายๆนี้ด้วยประเด็นที่บอกว่าสากลคือสิ่งที่เราไม่ใช่สิ่งที่เรามีอะไรร่วมกันแต่สิ่งที่เราไม่มีร่วมกัน
อืมอืม
เราไม่มีเสรีภาพร่วมกัน เราไม่มีที่ไหนก็ตามในโลกทุนนิยมเราก็ไม่ได้มีความเท่าเทียมเหมือนกัน
อืมครับ
ใช่ไหม งั้นโจทย์ก็คือ ความเป็นสากลคือสิ่งไม่ใช่สารัตถะ
อืม
ไม่ใช่อัตลักษณ์ไม่ใช่สิ่งที่เรามีร่วมกัน เพราะว่า ไอ้เล็กๆบวกกันเนี่ยอัตลักษณ์กลุ่มๆต่างๆบวกกันมันไม่รวมเป็นสากลนะมันก็ยังอยู่ในโลกของอัตลักษณ์นะมันก็อยู่ในโลกของความเฉพาะอ่ะ งั้นความเป็นสากลก็คือ สิ่งที่เราไม่มีร่วมกันต่างหากใช่ไหม ก็เลย เช่นถ้าผมจะตีความก็คืออย่างที่บอกเราไม่มีเสรีภาพเหมือนกันดังนั้น และความเป็นสากลก็หมายความว่า นะครับมันจะบอกว่า universality is all or it is nothing
อืม
คือมันต้องเป็นสำหรับทั้งหมดหรือมันไม่มีความหมายเลย
หรือไม่มีเลย
คือดังนั้นมันไม่ใช่ว่า เราต้องการแค่เสรีภาพทางหรือความเท่าเทียมกันทางการเมืองนะ
ครับ
ส่วนเศรษฐกิจเป็นชนชั้นไหนก็ไม่เป็นไรห้ามแตะทุนนิยมไม่ได้ใช่ไหมแต่นี่ก็คือสิ่งที่บอกว่าสังคมนิยมคอมมิวนิสต์บอกว่าเฮ้ย มันต้อง เสรีภาพทางการเมืองหรือความเสมอภาคทางการเมืองอย่างเดียวมันไม่ได้เพราะมันก็มองว่าเสรีภาพความเสมอภาคเป็นอะไรที่ครึ่งใบหรือนิดเดียว มันไม่สามารถแยกออกจาก เสรีภาพความเสมอภาคทาง เศรษฐกิจได้เป็นต้น
อืม
ดังนั้น
ครับ
ผมก็เลยประหลาดใจว่ากลุ่มมักจะติงพวกมาร์กซิสต์ต่างๆว่าแบบโอ้ยสนใจเรื่องชนชั้น
อืม
แต่ความประหลาดมันคือ พวกคอมมิวนิสต์พวกมาร์กซิสต์เป็นพวกแรกๆที่ออกมาต่อต้าน การเหยียดสีผิว
ครับ
และเป็นส่วนสำคัญในการต่อต้านกันในอย่างน้อยในอเมริกาและในอีกหลากหลายประเทศรณรงค์ ปลดแอกเลิกระบบต่อต้านระบบอาณานิคมจักรวรรดินิยม ให้คนผิวสีสามารถปกครองตัวเองได้ เป็นต้นอย่างนี้ใช่ไหมก็คือแต่มันก็ตั้งอยู่บนฐานของความคิดว่าเสรีภาพมันไม่ใช่ประชาธิปไตยไม่ใช่ของคนผิวขาวนะใช่ไหม
อืม ครับ
ความสามารถในการปกครองตัวเองก็ไม่ใช่แค่ของคนผิวขาวนะเป็นต้นแล้วกันใช่ไหม ซึ่งก็คืองั้น อันนี้ก็น่าสนใจว่า เราไม่สามารถแยก ประชาธิปไตยหรือแค่เสรีภาพของคนบางกลุ่มเท่านั้นก็เพียงพอหรือความเสมอภาคภายในบางกลุ่มเท่านั้นก็เพียงพอเพราะว่าอย่างประชาธิปไตยในยุคแรกๆมันก็เป็นแค่ กลับไปสู่กรีกมันก็เป็นแค่ ในหมู่ของผู้ชายใช่ไหม
ครับ
ประชาธิปไตยในหมู่ของผู้ชายที่มี
ผู้ชายอายุ
อยู่ในเมือง
ฐานะมีครอบครัว ไม่นับรวมผู้หญิงแล้วคนอื่นๆอีกมากมายใช่ไหมเป็นต้นแล้วกัน แต่นั้นมันก็อยู่ในโซนนี้ป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
Workers of the World Unite มันก็อยู่ในโซนนี้ใช่ไหมเพราะว่า
อืมอืม
แรงงานไม่ได้บอกว่าอัตลักษณ์อันไหนนี่หว่าใช่ไหม
ก็คือแรงงานทั้งหมด
มันก็คือแรงงานทั้งหมดที่เราไม่มีร่วมกัน
ครับ
Workers of the World Unite ทำไงเพราะเราไม่มีเสรีภาพร่วมกัน
อืม
เพราะเราไม่มีความเสมอภาคร่วมกันภายใต้โลกของทุนนิยมและอะไรมากมายใช่ไหม แน่นอนไอ้ social democracy มันก็อ่อนลงมาหน่อยใช่ไหมเป็นต้นแต่สิทธิมนุษยชนเป็นต้นมันก็อยู่ได้ทั้งฝั่งนี้นะ
อืม อืม
มันมีสิทธิมนุษยชนที่เน้นความเป็นปัจเจกที่เพิกเฉยต่อความเหลื่อมล้ำ
อืมครับ
คือเป็นสิทธิชนแบบ อย่างที่ผมชอบพูดก็คือเป็นสิทธิชนที่ ให้คนเข้าถึง basic needs
อืม
หัวพ้นน้ำใช่ไหมให้คนหัวพ้นน้ำพอแต่ไม่สนใจว่า
อืม
ไอ้ส่วนใหญ่มันหัวพ้นน้ำอยู่ไอ้บางคนอยู่บนปราสาทอยู่บนเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยให้มันคือมันไม่สนใจความเหลื่อมล้ำในทางสังคมใช่ไหม
อืม
ถ้าเน้นความเหลื่อมล้ำในสังคมสิทธิมนุษยชนก็สามารถอยู่โซนซ้ายนี้ได้อยู่โซนซ้ายบนได้เป็นต้นแล้วกัน ก็แต่อันนี้แหละก็คือ ผมคิดว่าความสำคัญก็คือคงต้องกลับมาปกป้องโซนซ้ายบนนี้ที่เรียกว่าในความคิดของฝ่ายซ้าย ตลอดช่วงคริสตศตวรรษที่ 20 จริงๆก็ตั้งแต่ครึ่งหลังคริสตศตวรรษ19แล้วก็ส่วนใหญ่ของคริสตศตวรรษที่20แล้วกัน
อืมครับ อืม
ซ้ายถูกผูกติดอยู่คำว่าสังคมนิยมแล้วหรือคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
อืมอืม
ซ้ายถูกผูกติดอยู่การต่อต้านทุนนิยมใช่ไหม มันมีประวัติศาสตร์ของมันใช่ไหม
ครับ
ไอ้ค้อนเคียวนี่แหละใช่ไหมไอ้ค้อนเคียวที่น่าหวาดกลัวนี่แหละแต่ความน่าสนใจคือ
อืม
แน่นอนค้อนเคียวไม่ใช่เป็นผลผลิตของมาร์กซ์ค้อนเคียวมันเป็นยุคของเลนินใช่ไหม
เลนินละครับ
แต่เมื่อมาร์กซ์ปลุกผีของคอมมิวนิสต์นะ Spectre of Communism
ครับ
ใน Communist Manifesto 1848 เนี่ย
อืม
คือมาร์กซ์พูดถึง Spectre of Communism 1848 ตอนนั้น จริงๆชื่อมันคือ Manifesto of the Communist Party
อืมอืม
แถลงการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์แต่ ตอนที่มาร์กซ์เขียนมันยังไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์ในโลกเลย
อืม
และในอังกฤษก็ไม่มีใช่ไหม
ครับ
มาร์กซ์เขียนไม่ได้อย่างรวดเร็วอ่ะเพราะว่า คนที่ จ้างให้เขาเขียนมันคือชื่อว่า The Just League มั้งแต่ไงก็ตามมันส่งสายมันไม่ลงชื่อ <laughs> เห็นไหม
อืมอืม
คือง่ายๆว่าเป็นแถลงการณ์ที่ไม่รู้ว่าใครเขียน
ครับ
กับพรรคที่ไม่มีตัวตน
อืมอืม
ที่ยังไม่มีอยู่บนโลกใบนี้
ครับ
แต่คุณไอ้ห่าแต่ไอ้ห่าคนแม่งหวาดกลัวมันชิบหายอ่ะใช่ไหม
อืมอืม
1848กระดุมพีมากมายชนชั้นนำมากมายหวาดกลัวกับพรรคที่ยังไม่มีเลย
ครับ
กับผีที่ถูกปลุกขึ้นมาแต่ไม่มีพรรคไม่มีอะไรไม่มีใครเป็นประกาศหรือว่าเป็นผู้เขียนด้วยซ้ำใช่ไหมแต่ทำไมมันน่ากลัว
อืม
2020
ครับ
วันแรกที่ค้อนเคียวโผล่ขึ้นมาโอ้โหแตกตื่นกันใหญ่อะไรกันใช่ไหมพรรคมันก็ยังไม่มีมันมีพรรคที่แบบไม่ใช่ไปแล้วแหละใช่ไหม
ครับ อ่า
ที่ไม่ใช่ไปแล้วล่ะแต่พรรคก็ยังมันไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้แตกตื่นกัน
ครับ
น่ามหัศจรรย์มากใช่ไหมแต่มันก็คือแทบจะปรากฏการณ์แบบ ทำไมมันถึงน่ากลัวใช่ไหมทั้งที่มัน
อืม
ในทางวัตถุวิสัยมันยังไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเป็นต้นละกันใช่ไหม
อืม ครับ
โจทย์ของไม่รู้สิผมอยากว่าโจทย์ของการเมืองประชาธิปไตย ถึงคุณจะเป็น liberal ตามมันจำเป็นที่คุณต้อง ปกป้องโซนซ้ายบนนี้ด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลับมาสู่ ภาพอันนี้ง่ายๆเลยกัน ที่เรามักจะชอบพูดว่าซ้ายกับขวาการเมืองแบ่งเป็นซ้ายกับขวาหรือในแบบไทยๆและจริงทั่วโลกก็ตามบอกว่าโอ้ยการเมืองปัจจุบันเนี่ย เราอยู่ ในความขัดแย้งทางอุดมการณ์อย่างถึงรากความขัดแย้งทางอุดมการณ์อย่างสุดขั้วแต่อุดมการณ์ไหนวะใช่ไหมอุดมการณ์ไหนกับไหนขัดแย้งกันอยู่วะใช่ไหม พารามิเตอร์ใช่ไหมของความขัดแย้งมันอยู่แค่ไหน แต่ก็คือแต่ปัจจุบันแต่ก่อนมันคือมีซ้ายกับมีขวาซ้ายก็แบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีกลางก็คือ liberal ซ้ายไปจากกลางหน่อยก็เป็นพวก social democracy แบบสวีเดนอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมนอร์เวย์สวีเดนแล้วก็แต่โจทย์คือ หลัง จริงๆก็ตั้งแต่ จริงๆก็ตั้งแต่เรแกน เสรีนิยมใหม่ ในอเมริกาแทชเชอร์ในอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ
แทชเชอร์เริ่ม there is no alternative แล้วก็สลายการชุมนุม ของ การประท้วงการ strike ของ แรงงานเหมือง ก่อนหน้านั้นประมาณ86มั้งก่อนหน้านั้นเรแกนก็สลายไล่ออกเจ้าหน้าที่ควบคุม หอบังคับการของสนามบินที่ในอเมริกาทั้งหมดหมื่นกว่าคนที่คือมันเป็นสหภาพที่ค่อนข้างเข้มแข็งอ่ะ แล้วก็เรียกร้อง strike กันแล้วก็ถูกไล่ออกหมดก็คือนี่คือเป็นสัญญาณว่ากูจะเอาจริงกับแรงงานนะกูจะทุบแรงงานนะเป็นต้นเนี่ยใช่ไหมงั้นแล้วก็ ซ้ายก็เริ่มปรับตัวใช่ไหม คือ ล่มสลายของพรรคคอมมิวนิสต์ ของระบอบคอมมิวนิสต์ใช่ไหมกำแพงเบอร์ลินสหภาพโซเวียตสิ้นสุด ยุบสลายไป งั้นไอ้โซนเนี่ยมันก็หายไปใช่ไหม แล้วก็เสร็จแล้วแน่นอนไอ้พวก social democracy มันก็เริ่มปรับตัว welfare state ก็อ่อนลงแล้วมันก็เริ่มหายไปหายไปไอ้พวก liberal ก็กลายเป็น liberal กับขวาแล้ว liberal ก็ปรับตัวให
ก็มาทางขวาให้มากขึ้น
้เข้ากับทางขวามากขึ้นก็เพราะรู้สึกว่า ให้กูเป็นซ้ายแล้วอ่ะใช่ไหมกูเป็นซ้ายแล้วคนไม่ค่อยชอบว่ะใช่ไหม กูกลับเข้ามาอยู่ตรงกลางหน่อยก็เลยมีวลีที่เรียกว่าอันนี้คือคำของทาริกอาลีใช่ไหม extreme center คือเราอย่าพูดแค่ขวาขวาจัดมันมีสิ่งที่เรียกว่ากลางจัดด้วยนะใช่ไหม หรือคำของ Nancy Fraser ใช้คำว่า progressive neoliberalism ก็คือ มันเป็นทุนนิยมเสรีนิยมใหม่ แข่งขันอย่างบ้าคลั่ง ไม่ปกป้องแรงงานทุบแรงงาน สังคมที่เหลื่อมล้ำแต่เสร็จแล้วมัน progressive ทำไมเพราะว่ามันสนใจเรื่องความหลากหลายและแตกต่างความเสมอภาคทางเพศนะ เชื่อ
Multicultural
multi พหุวัฒนธรรมยอมรับความแตกต่างมากมายก็คือมันก็เลยระยิบระยับดูดี แน่นอนเมื่อเทียบกับขวาจัดแน่ๆแต่เสร็จแล้วมันก็ยังอยู่ในโลกของทุนและโลกของเสรีนิยมใหม่ใช่ไหม แต่โจทย์ก็คือเวลาเราพูดถึงอุดมการณ์ที่ขัดแย้งมันมักจะอยู่แค่เนี้ย นี่คืออุดมการณ์ที่ขัดแย้งใช่ไหมระหว่างกลางจัด กับขวาจัดใช่ไหมระหว่างซ้ายแบบไทยๆ กับ ขวาจัดหรือบางทีก็ประชาธิปไตยแบบไทยๆใช่ไหม คือเนี่ยใช่ไหมแต่โจทย์ก็คือเฮ้ย
หายไปหมด
ไอ้ฝั่งเนี่ยมันยังมีอีกที่มันหายไปหมดแล้วอ่ะใช่ไหม แล้วเองบอกเองสนใจประชาธิปไตยทำไมเองไม่กู้ฝั่งนี้แบบว่า
อืม
ฝั่งนี้จะช่วยเองอย่างมากเลยนะ
ครับ
จะช่วยไอ้พวกกลางจัดให้มันกลับมาเป็น liberal อย่างที่มันควรจะเป็น <laughs> เพราะ เป็นต้นละกันแต่มันกลับปรับตัวเองเข้าไปสู่ คือยอมรับพูดง่ายๆมันช่วย normalize วาทกรรมฝ่ายขวา
อืม ครับ
มาช่วยทำให้ฝ่ายขวานั้น
กลายเป็นปกติ
กลายเป็นปกติในสังคมได้ใช่ไหมแนวคิดต่างๆกลายเป็นปกติ
ครับ
ในสังคมได้แล้วกัน ก็เลย ผมดังนั้น ไม่รู้สิผม ถ้าแบบ ถ้าพูดเป็นกลางๆหน่อยก็คือเฮ้ยไอ้ สังคมนิยม คอมมิวนิสต์สังคมนิยมแนวคิดของโซนเนี่ยมันจำเป็นนะ
อืม
ต่อการ ต่อพัฒนาการของประชาธิปไตย
อืม
ในประเทศไทยและในอีกหลายๆประเทศนะใช่ไหมทำไมต้องมองว่ามันเป็นศัตรู
ครับ อืมอืม
ทำไมต้องมองว่ามันอันตรายมันเผด็จการทั้งที่ อย่างที่ได้พูดไปเฮ้ยคุณก็สามารถ reinvent communism ได้นะ
ครับ
มันก็มีสามารถสร้างคอมมิวนิสต์ใหม่ในศตวรรษที่21ได้นะมันไม่จำเป็นจะต้องไม่มีอะไรเลยที่บอกว่ามันจะต้อง
อืม
ติดอยู่กับรูปแบบของคริสตศตวรรษที่20
ครับ
อืม
เป็นต้นแล้วกันใช่ไหม
ที่อาจจะไม่ต้องปฏิวัติถึงขั้นนั้นอาจจะไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องใช่
รุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเลือดสาดไม่ต้องเลือดนองจริงๆเพราะจริงๆมันก็มีความแตกต่างกันนะระหว่าง
ไม่ต้อง
มีคำถามหนึ่งที่คุณเคยโยนมาตอนตั้งแต่ก่อนมาเจอกันวันนี้เลยแหละใช่ไหมที่แบบ
<laughs> ครับผม
ที่พูดถึงความรักกับการเมืองอะไรแบบนั้นใช่ไหมที่แบบ
อ่าครับครับครับ
แต่ถ้าแบบอันนี้ก็คือจริงๆหัวใจของ ถ้าทำดีๆเนี่ยมันเป็นไปได้ว่า แน่นอนว่าในการเมืองมันต้องมีศัตรู
ครับ
ใช่ไหมแต่วิธีที่ฝ่ายซ้าย treat ศัตรูหรือมองศัตรูมันมักจะแตกต่างกับวิธีที่ฝ่ายขวาหรือแม้แต่พวก liberal มองศัตรู
อืม
ใช่ไหมฝ่ายซ้ายพวกฝ่ายขวา มองศัตรูก็คือ เป็นศัตรูที่ ถูกกำจัดไป
อืม
ใช่ไหมแบบ โอ้พวกมึงหนักแผ่นดินว่ะ
อืม
พวกมึงชังชาติว่ะ
ครับ
กำจัดพวกไปชาติก็สูงขึ้นแผ่นดินก็งดงาม
อืม ครับ
เป็นต้นนะใช่ไหม แม้แต่ liberal เองใช่ไหม โอ้ยพวกมึงค้อนเคียวว่ะ
อืม
เฮ้ยเผด็จการว่ะโอ้น่าผิดหวังชิบหายเลย
อืม
มา
ครับ
พวกมึงไม่ใช่กูใช่ไหม
อืม
แต่ วลีของฝ่ายซ้ายมักจะแตกต่างกันหลายๆครั้งเนี่ยฝ่ายซ้ายมันจะบอกว่ามาร่วมกับเราสิ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม วางอาวุธลง
ครับ
มาร่วมกับเราสิร่วมต่อสู้ด้วยกันเพราะว่ามันมีการต่อสู้มากมายที่เป็นสากล
ครับ
มันมีการต่อสู้มากมายที่ไปพ้นอัตลักษณ์ ของพวกของแต่ละคน
อืม
มันมีการต่อสู้มากมายที่ เราต้องต่อสู้เพราะเราไม่มีร่วมกัน
ครับ
เพราะเราไม่มีเสรีภาพเหมือนกันนะ
อืม
เพราะเรามีความเสมอภาคเหมือนกันนะ
ครับ
เป็นต้นอ่ะใช่ไหม ก็เลย ผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันก็น่าจะเป็นผลดีต่อพัฒนาการประชาธิปไตยนะแล้วก็ถ้าอย่างที่บอก
ครับ
ซ้ายกับขวามันก็ทวีตศัตรูเหมือนไม่เหมือนกัน
อืมอืม
ซะทีเดียว
ครับ
อันนึงยังยอมให้กลับใจ
อืม
และเราสามารถเป็นสหายกันได้เอางี้ใช่ป่ะ
อ่าอ่าจะอ่า
คุณสามารถเป็นสหายกับฉันได้นะ
ครับ
แต่อีกอันนึงก็คือ เหมือนต้องถูกกำจัดเท่านั้นอ่ะ
อืม
หรือเหมือนถูกจับไปล้างสมองเพื่อเป็นต้นอ่ะใช่ไหม
อืม ครับ
ก็เลย คือดังนั้นการเมืองมีศัตรูได้หรือเปล่าแต่ปัญหาคือคุณจะทวีตศัตรูคุณอย่างไรต่างหากใช่ไหม
ครับ
คุณไม่จำเป็นต้องรักศัตรูของคุณใช่ไหมคุณไม่จำเป็นต้องรักศัตรูของคุณเพียงแต่
อืม
การไม่รักศัตรูก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องกำจัดและทำลายศัตรูเสมอไปใช่ไหม
อืม
มันมีวิธีปฏิบัติต่อศัตรู
ครับ
ในลักษณะอื่นด้วยนะครับ
ครับ โอเค